มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิ เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิตเจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว เจ้าพารวย เจ้า
สวัสดีค่ะพบกับพวกเราแจ๋วค่ะ
สวัสดีค่ะ แจ๋วค่ะ
วันนี้วันอังคารก๋วยเตี๋ยวเป็ดแม่เอ้ย
ค่ะ
วันนี้ค่ะพี่เจนจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ
อ่า
เป็นของดีของเด็ดของนครนายกจังหวัดอื่นล่ะคะก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าไหนเจ้าอร่อยของคุณส่งมาบอกเราที่ สี่แปดสามแปด แปดแปดแปด ค่ะ แต่ว่าขณะที่กำลังรอก๋วยเตี๋ยวเป็ดขออนุญาตพาคุณผู้ชมนั้นไปที่สุพรรณบุรีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อวานไปไหว้พระเก้าวัดมาแล้ววันนี้ติดใจกลับไปอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าไปที่อำเภอศรีประจันนะคะ เพราะว่าบริเวณที่ศรีประจันเนี่ยเขาบอกว่ามีชุมชนเล็กๆในตลาดศรีประจันเนี่ยเป็นที่กำเนิดของปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาในยุคสมัยนี้ค่ะ ปราชญ์ที่ว่านั้นจะเป็นบุคคลท่านใดไปติดตามกันเลยค่ะ
เจ้าพาเที่ยว เจ้าพา
ละแวกบ้านไม้เก่ามีอายุไม่น้อยกว่าร้อยปีคือตลาดโบราณอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีและที่ตลาดนี้ล่ะค่ะเป็นบ้านเกิดของบุคคลที่แม้แต่ยูเนสโกเองยังยกย่องให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาสันติภาพ ร้านใบรัตนาคารบ้านเกิดของเด็กชายประยุทธ์อารยางกูลหรือพระพรหมคุณาภรณ์ปอประยุทโตค่ะ ว่ากันว่าใครอยากได้ผ้าผืนงามมาตัดชุดสวยแล้วก็ต้องมาที่ร้านใบรัตนาคาร นอกจากจะได้ของดีแล้วยังราคาไม่แพงอีกด้วยค่ะ วันนี้เขาจำลองกลิ่นอายวันวานอันรุ่งเรืองของใบรัตนาคาร ภาพครอบครัวแสนอบอุ่นของเด็กชายประยุทธ์จนเติบใหญ่เป็นพระพรหมคุณาภรณ์ และเครื่องใช้ไม้สอยในสมัยก่อนที่หลายๆคนยังคุ้นเคยให้เราได้สัมผัสกันอีกครั้ง วิถีแห่งปราชญ์กิจวัตรในแต่ละวันของพระพรหมคุณาภรณ์ที่ถ่ายทอดออกมาเป็นตัวอักษรโดยลูกศิษย์และคนใกล้ชิด เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนว่าท่านก็เป็นพระนักประดิษฐ์ด้วย นี่ก็ห้องเรียนของจริงค่ะ เมื่อก่อนที่นี่เคยเปิดเป็นโรงเรียนสอนหนังสือพระพรหมคุณาภรณ์เองก็เคยสอนหนังสือที่ห้องนี้มาแล้ว ใกล้ๆกันคือคลังความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาที่ร้อยเรียงถ้อยคำโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ใครสนใจเขามีแจกให้ฟรีด้วยนะคะ ไปรัตนาคารหรือชาติภูมิสถานของท่านปอประยุตโตเป็นสถานที่ที่เราจะได้ศึกษาเส้นทางชีวิตของบุคคลที่มีความมุ่งมั่น จากเด็กชายประยุทธ์คีโรคกลายเป็นพระพรหมคุณาภรณ์ปราดบนเส้นทางแห่งธรรมในวันนี้ค่ะ
ชาติภูมิสถานพระพรหมคุณาภรณ์ปอประยุตโตอยู่ในตัวตลาดศรีประจันเลยนะคะ ปิดวันจันทร์วันเดียวอ่าเพราะฉะนั้นวันอื่นก็สามารถที่จะไปกันได้สอบถามเส้นทางเพิ่มเติมได้ที่
ค่ะ
ศูนย์ สาม ห้า ห้า สี่ แปด เจ็ด สอง สอง สุพรรณบุรีค่ะ
ช่วงหน้าค่ะจากสุพรรณแวะไปที่พระนครศรีอยุธยาวันนี้พาคุณผู้ชมไปกราบพระเกจิชื่อดังรวมไปถึงพระพุทธรูปเก่าแก่สมัยอยุธยาและไปดูกันค่ะเขาบอกวัดนี้เนี่ยเป็นวัดที่ถึงแม้น้ำจะท่วมอยุธยาอย่างไรน้ำไม่ท่วมโบสถ์เขาทำอย่างไรเดี๋ยวกลับมาดูด้วยกันค่ะ
อืม ค่ะ
มาทำชีวิตของคุณให้แจ๋วไปกับเราสิสีสี
วันนี้พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอบางบานค่ะจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อช่วงน้ำท่วมใหญ่ที่ผ่านมาโอ้โหโดนไปเยอะเหมือนกันแต่มีวัดอยู่วัดหนึ่งค่ะวัดนี้สามารถที่จะป้องกันน้ำเขาบอกท่วมเยอะขนาดไหนก็ไม่ท่วมวัดนี้เพราะอะไรไปติดตามกันค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่วัดโคกฮิรันค่ะอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายความโดดเด่นเข้ามาถึงเราจะพบกับมณฑปหลังใหญ่อยู่กลางวัดค่ะเป็นมณฑปที่มีความสวยงามภายในก็จะประดิษฐานพระพุทธรูปที่มีลักษณะแปลกตาซึ่งอยู่คู่วัดมานานแล้วนะคะที่บอกว่าแปลกก็เพราะว่าในพระหัตถ์ของพระพุทธรูปนั้นถือธรรมจักรชาวบ้านจึงเรียกกันว่าหลวงพ่อธรรมจักรที่เห็นอยู่นี้นะคะภายในนี้สวยงามจริงๆก็ได้รับการบูรณะ
เฮ้ยพอติดกระจกแล้วสวยมากอ่ะ
ปฏิสังขรณ์เรื่อยมา นะคะสวยมากคือเข้าไปแล้วเนี่ยได้ทั้งความสงบแล้วก็ได้ทั้งความงดงามนะคะของสถาปัตยกรรมด้วยนอกจากนี้ที่วัดนี้ยังมีรูปหล่อของเกจิดังของวัดนะคะก็คือรูปหล่อของหลวงพ่อโบท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอดแล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายอีกองค์หนึ่งคือหลวงพ่อเจือค่ะหรือว่าท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีผู้คนนับถือว่าน้ำมนต์ของท่านศักดิ์สิทธิ์มากและที่บอกค่ะว่าถือเป็นพระสงฆ์รูปแรกของเมืองกรุงเก่าที่ มีดำริจะทำคันดินล้อมวัดทั้งสี่ทิศเพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาท่วมทำตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เขาบอกคันน้ำคันกั้นน้ำเนี่ยสูง สาม เมตรทำสำเร็จพบว่าไม่ว่าน้ำจากแม่น้ำจะท่วมหนักขนาดไหนพื้นที่ของวัดโคกหิรัญไม่เคยถูกน้ำท่วมจ้ะนี่นะคะอย่างที่บอกว่าเป็นวิธีการที่ปฏิบัติมาแล้วได้ผลลูกศิษย์ลูกหาก็จึงนับถือท่านอย่างมากนะคะหลวงพ่อเจือสำหรับโบสถ์ค่ะเราไปดูที่โบสถ์กันบ้างเป็นโบสถ์มหาอุดคือมีทางเข้าทางเดียวนิยมสร้างกันในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายเพราะว่าแต่ก่อนวัดไม่ได้เป็นที่ปฏิบัติธรรมอย่างเดียวแต่ว่าวัดเป็นที่รวมกำลังพลเพราะฉะนั้นโบสถ์มหาอุดใช้ปลุกเสกเครื่องรางของขลังใช้รวบรวมกำลังพลในเวลารบด้วยนะคะส่วนพระประธานในโบสถ์เป็นพระพุทธรูปปางสะดุ้งมารเนื้อทองเหลืองนามว่าพระพุทธมงคลลาภนี่ค่ะ ผู้คนมักไปกราบไหว้เพื่อขอความเจริญก้าวหน้ากันนะคะที่ผนังโบสถ์ก็มีภาพพุทธประวัติซึ่งเพิ่งบูรณะใหม่เมื่อหลายปีก่อนก็จะเห็นความงดงามเหล่านี้ที่สำคัญได้เห็นเรื่องราวพุทธประวัติที่เราสามารถศึกษาแล้วก็มีธรรมะที่เราสามารถนำไปใช้ได้นะคะใครสนใจอยากไปเที่ยวนะคะไปขอพรพระที่วัดโคกหิรัญนะคะให้หมายเลขติดต่อไว้ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด หก เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ค่ะขอบคุณคุณณัฐพลเรื่องทวินนะคะผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยานำข้อมูลแล้วก็เรื่องราวดีๆมาฝากชาวแจ๋วค่ะ
ค่ะ พาไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ที่ไปแล้วเราจะต้องมีความสุขแน่ เพราะว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ติดทะเล พิพิธภัณฑ์เนี่ยอยู่บนเขา แล้วก็ติดล้อมรอบไปด้วยทะเลนี่นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทย อยู่ที่สัตหีบไปกับแจ๋วพาเที่ยวค่ะ พาไปพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาเกาะและทะเลไทยค่ะ อยู่บริเวณเขาหมาจอตำบลแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี เป็นพิพิธภัณฑ์มีชีวิตค่ะ จัดตั้งขึ้นโดยกองทัพเรือตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นแหล่งศึกษาธรรมชาติสำหรับเยาวชนและประชาชนทั่วไป เราไปก็ได้เห็นความหลากหลายของทรัพยากรไทยนะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ธรรมชาติแห่งชีวิต ซึ่งสรรพสิ่งล้วนเกี่ยวพันกันนะคะ ซึ่งจะนำไปสู่การอนุรักษ์และรู้จักใช้ประโยชน์จากทรัพยากรอย่างยั่งยืนพลเรือตรีวินัยกล่อมอินที่เดินไปกับดิฉันเนี่ยนะคะ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเรือกองเรือยุทธการแนะนำว่าการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ได้อย่างทั่วถึงควรมีเวลาอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เริ่มด้วยการสักการะศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชซึ่งอยู่เชิงเขาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ หลังจากนั้นก็เดินต่อขึ้นไปที่อาคารพิพิธภัณฑ์ ซึ่งระหว่างทางก็จัดแสดงประเภทของหินในประเทศไทย ซึ่งก็มีหินแปรหินลาวารวมถึงฟอสซิลที่ขุดค้นพบได้นะคะ วิวก็สวยเพราะจะเป็นเนินเขาขึ้นไป แล้วก็มีหิน คือเขาจัดแสดงใช่จัดแสดงเราก็มองเหมือนมองผ่านๆไปหินอะไรจริงๆแล้วทุกอย่างนี่นะคะมีความหมายเป็นหินของจริงที่เก่าแก่นะคะสำหรับอาคารที่เปิดจัดแสดงเนี่ยมีจำนวนสามหลังค่ะอาคารหลังแรกเล่าถึงที่มาของการสร้างพิพิธภัณฑ์นะคะส่วนอาคารหลังที่สองนะคะอันนี้ยังเป็นอาคารหลังแรก
ของจริงเนาะ
ก็เป็นกิจกรรมของให้เด็กๆเข้าไปดูกันนี่นะคะอาคารหลังที่สองจัดแสดงประเภทของป่าในประเทศไทยก็มีหลากหลายทีเดียวนี่จำลอง ทุกอย่างสัตว์ที่อยู่ในป่านะคะนี่ตะลุยอาณาจักรเห็ดรานะคะเป็นอย่างไรทำดีทำดีมากคือเห็นผู้ปกครองพาเด็กๆไปเยอะมากนะคะอาคารหลังสุดท้ายต้องเดินขึ้นเนินเขาที่อยู่สูงขึ้นไปค่ะมีการจัดทำทางเดินแสนสะดวกระยะทางยาวสุดลูกหูลูกตาระหว่างทางก็สามารถหยุดเพื่อชมพันไม้ท้องถิ่นหายากแล้วก็เดินต่อขึ้นไปอีกสักพักถึงอาคารหลังสุดท้าย ตอนนี้ดิฉันก็เริ่มล้าหลังแล้วข้างหลัง <laughs> คือบริเวณหน้าด้านหน้าอาคารเนี่ยก็จะมองเห็นเกาะแสมสารและหมู่บ้านประมงช่องแสมสารได้อย่างชัดเจนซึ่งภายในอาคารหลังนี้เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของกองทัพเรือในการรักษาอธิปไตยของชาติและภารกิจในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลนะคะขึ้นไปข้างบนวิวสวยมากๆนะคะ
เริ่มหมดแรง พี่ปอถึงหรือยังคะตอนนี้
ยังไม่ถึงเลย
พักอยู่
เหนื่อย <laughs> พักอยู่นะคะนะก็ให้ท่านพลเรือตรีวินัยกล่อมอินท่านขึ้นไปล่วงหน้านี่พิพิธภัณฑ์นักประดาน้ำนะคะอ่าเป็นยังไงมีเต่าเป็นยังไงธรรมชาติเป็นยังไงทางทะเลนะคะเห็นบอกว่าเอ่อที่นี่นะคะรวบรวมไปหมดเขาเรียกว่าธรรมชาติเนี่ยตั้งแต่ภูเขาจะหลดท้องทะเลเลยทีเดียวไม่ใช่เรื่องของทะเลอย่างเดียวนะคะใครอยากจะเข้าไปนะคะพิพิธภัณฑ์เปิดให้เข้าชมทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะสอบถามเพิ่มเติมนะคะศูนย์ สาม แปด สี่ สาม สอง สี่ เจ็ด หนึ่งค่ะขอบคุณคุณอุดมเกียรติผู้สื่อข่าวจังหวัดสัตหีบด้วยนะคะก็รวบรวมข้อมูลมาฝากพวกเรานอกจากจะพาพวกเราได้ไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์แล้วด้วยนะคะ
ก็มาต่อกันที่ดิฉันเลยค่ะ
ค่ะ
กี้ไปทะเลใช่ไหมคะไม่มีเป็ดเลยสักตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
เป็ดมาน้ำจืด
เขา มาอยู่ที่นี่กันหมดเลยค่ะเพราะว่า
เออ จะเอาเป็ดไปทำไม
ใช่ <laughs> มาทานก๋วยเตี๋ยวเป็ดกันดีกว่าค่ะพาคุณผู้ชมไปที่นครนายกนะคะนครนายกที่บ้านนานี่ของอร่อยเยอะวันนี้พาไปชิมของอร่อยอีกอย่างหนึ่งที่นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวเป็ดนั่นเองค่ะอร่อยขนาดไหนไปด้วยกันเลยค่ะแจ๋วพากินค่ะ
เจ้าพากินเจ้าพาเที่ยว
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดรสเด็ดร้านนี้เนี่ยเขาบอกว่าสูตรเก่าแก่กว่าเจ็ดสิบปีแล้วค่ะนี่ดูนะตู้ก๋วยเตี๋ยวดูดูการตกแต่งร้านสินี่บ่งบอกเลยว่าเก่าแก่จริงๆเออเห็นร้านอย่างนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีดีต้องมีดีอะไรแน่ๆนะคะอยู่ที่ถนนเส้นหน้าเทศบาลซอยหกประมาณยี่สิบเมตรค่ะเข้าไปจะเจอเฮียตีหรือว่าคุณสันติเสริมยุทธกิจเป็นผู้สืบทอดความอร่อยนะคะแล้วก็ยังคงยึดสูตรเดิมยึดสูตรเดิมเจ็ดสิบปีมาแล้วค่ะนี่แหละค่ะเขาบอกว่าเราไปเนี่ยก็เจอนักท่องเที่ยวหรือว่าคนแถวนั้นเนี่ยคือมาเข้าคิวรอเลยค่ะเพื่อที่จะทาน
คลาสสิกมากเลยนะ เนาะ
โดยน่าทานจริง
อุ้ยเนอะแบบมันดูเก่าแก่ดูขลังมากเลยนะคะเขาเน้นเลยค่ะต้องไม่มีกลิ่นสาบนะคะเป็ดเนี่ยแล้วสำคัญก็คือความสะอาดน้ำซุปจะใช้เตาถ่านที่ให้ความหอมมากกว่าเตาแก๊สแล้วก็ซุปน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก็จะมีส่วนผสมของกระดูกเป็ดและสมุนไพรจีนเนี่ยแหละค่ะเคล็ดลับนะคะของร้านนี้นี่ดู นะคะแล้วก็ควันฉุยๆแบบนี้เป็ดที่นี่มีทั้งแบบพะโล้แล้วก็แบบตุ๋นนะคะแบบตุ๋นจะใช้ส่วนปีกน่องแล้วก็ขาตุ๋นไปเลย สามสี่ ชั่วโมงทำวันละหม้อหมดแล้วหมดเลยเพราะนั้นก็ไม่น่าแปลกใจเพราะคนจะมาเข้าคิวรอแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะเป็ดพะโล้เนี่ยถึงทำเยอะก็ไม่พอขายยิ่งวันหยุดเนี่ยนะคะคนบ้านนาเองคนจังหวัดใกล้ๆมารอตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดค่ะแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นใหญ่นะ
ฟูมาก พี่จันกระดูกเนี่ยดาวชอบเนี่ย
ไส้
ไส้แก้วเขาบอกขายดี
ดาวชอบ
ชอบไส้
มาก แล้วก็ที่มันเด็ดกว่านั้นก็คือว่าเวลาเราทานเนี่ยเออเราจะปรุงน้ำจิ้มเอง
ค่ะจ้ะ
นะ จะปรุงในสูตรของเราเองเลยจากน้ำส้มของทางร้านนะคะแล้วก็ใส่พริกป่นใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลอย่างเงี้ยมันก็อร่อยด้วยนะคะสนุกด้วย
เนอะ
นี่นี่
แวะไปได้เลยค่ะคุณผู้ชมไปทานกันให้หนำใจเลยนะคะที่ร้านเฮียตีเปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงนะคะ อยู่ใกล้ๆถนนสุวรรณสอนใกล้ๆตลาดอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกไปไม่ถูกจดเบอร์โทรไว้ค่ะศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สองนะคะศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า สอง
โอ้โห
มาทานนะเดี๋ยวนี้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ไม่ได้แค่ขายเป็นชามๆอย่างเดียวก็เป็นจานๆแล้วก็แยกชิ้นส่วนมาเลยใครชอบส่วนไหนพิเศษก็สั่งมา
ค่ะ
ทานกันให้หนำใจไปเลย
จุใจ
เออพวกเราก็ไปก็แยกกันคนละจานเลยเนาะไม่แยกกันใช่ดาวก็เอากระดูกไป
จุใจ แยกโต๊ะเลยล่ะเดี๋ยวมาปนของเรา ฮะ
อีกละพี่อ่ะ
เฮ้ยกินกระดูกไม่ได้พี่เดี๋ยวทิ่มคอ
พี่ก็เอาเนื้อไส้ เครื่องใน
คน ไม่ใช่ยีราฟ
อ๋อยีราฟกินกระดูก
จำผิดจำผิด
ยีราฟ
เอาละค่ะ
โทษที
จากก๋วยเตี๋ยวเป็ดไปดูเรื่องของหอยกันดีกว่านะคะ ชวนลงทะเลอีกแล้วค่ะ วันนี้มีเรื่องของการแก้ไขปัญหาเปลือกหอยแมลงภู่ล้นชุมชน ส่งกลิ่นเหม็นด้วย แต่ว่าเขาแก้ปัญหาได้ เอาไปทำอะไรนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามแจ๋วพารวยค่ะ
เจ้าที่ใจ เจ้าที่ความคิด
ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะมีปัญหาเรื่องหอยแมลงภู่ค่ะที่เอาไปแปรรูปแล้วปรากฏว่าเปลือกนั้นโอ้โหส่งกลิ่นเหม็นนะคะเขาแก้ปัญหานี้กันอย่างไรมีโรงเรียนที่นั่นแก้ปัญหาได้ติดตามกันค่ะแจ๋วพารวยค่ะ
เจ้าพา
ที่โรงเรียนวัดปากสมุทรตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะคะอาจารย์สวลักษณ์สุรประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปากสมุทรเล่าว่าที่ชาวบ้านนี่นะคะที่นี่เขาจะมีอาชีพในการหาเอาหอยแมลงภู่มาค่ะมาจำหน่ายซึ่งในแต่ละวันนั้นจะมีเปลือกหอยแมลงภู่เนี่ยมากกว่าห้าสิบตันต่อวันซึ่งส่งปัญหานะคะเพราะว่านอกจากจะเอาหอยนะคะไปทำเป็นหอยดองหอยทอดหอยตากแห้งแล้วแต่ปรากฏว่าเปลือกของเขาเนี่ยส่งกลิ่นเหม็นเอาไปฝังกลบแล้วก็ยังเหม็นอยู่บางคนเอาไปแปรรูปนะคะเอาไปเผาทำเป็นปูนขาวแต่ว่ากลิ่นนั้นก็ยังคงส่งแล้วก็โชยทำให้เป็นปัญหาในชุมชนและกลิ่นเนี่ยไปในระยะไกลมากๆโรงเรียนแก้ปัญหาค่ะด้วยการนำเอาเปลือกหอยแมลงภู่เหล่านี้นะคะมาล้างให้สะอาดนะคะเอามาอัดบดนะคะแล้วจากนั้นนำไปตากแดดแล้วก็มาทำเป็นอิฐบล็อกด้วยการใส่นะคะทั้งทรายนะคะแล้วก็เปลือกหอยละเอียดลงไปนะคะผสมปูนซีเมนต์เข้าไปเล็กน้อยนะคะปรากฏว่าพอเทลงอัดในบล็อกเนี่ยมันกลายเป็นอิฐบล็อกที่มีความสวยงามเพิ่มมูลค่ากลิ่นเหม็นไม่มีอีกต่อไป เปลือกหอยเหล่านี้ไม่ต้องเหลือทิ้งแล้ว เพราะว่าปัจจุบันนะคะ สามารถนำไปตกแต่งทำเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทปูกระเบื้องอะไรเงี้ยได้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะนี่ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาในชุมชนที่ดีมากๆนะคะ ใครสนใจองค์ความรู้เหล่านี้สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่โรงเรียนวัดปากสมุทร ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า นะคะ ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่มนพจันทริศด้วยผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ
อุ้ยเด็กพวกนี้เก่งจังเลยอะทำทุกอย่าง
เก่งมาก
ยอดเยี่ยม
เลยอะเออ
ๆถูกต้อง
ยอดเยี่ยม
เป็นนักเรียน
ค่ะ
มากๆนะคะอ้าวส่วนเสื้อผ้าวันนี้จากแบกกาชูแล้วก็ออริกาโน่ค่ะ
มัธยม
สั้นๆ พรุ่งนี้มาติดตามว่าแม่ดาวกับน้องจริง จะไปทำอะไรที่ไหนอย่างไร รับรองว่าเด็ดจริงๆนะคะ
ค่ะ
ต้องติดตามในแจ๋วค่ะ
ค่ะวันนี้พวกเรา
ค่ะ แจ๋วค่ะ
แจ๋วค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าที่ความคิด เจ้าไปในทุกด้านของชีวิต เจ้าพากิน เจ้าพา